HR-V e:hev โฉมเดียวกับป้ายแดงเข้าใหม่วันนี้เจคาจัดให้ค่ะผ่อนเบาๆเพียง 11,000 บาท ด้านท้ายไฟท้ายสวยงามเรียวยาวแบบนี้เลยค่ะ และคันนี้ยังมี kick sensor ให้อีกด้วย และสำหรับภายในคันนี้นะคะ คุมโทนมาด้วยสีดำแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ พวงมาลัยของเขาได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ควบคุมแยกแบบซ้ายขวา paddle shift มีให้แล้วค่ะ หน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่นะคะ เชื่อมต่อระบบต่างๆ แบบง่ายดายเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ โหมดการขับขี่เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบแล้วเรียบร้อยค่ะ ด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เป็นรถที่ดีไซน์สวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอก ทุกอย่างดูลงตัวหมดเลย และรุ่นนี้มาปุ๊บคือไปปั๊บค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ Honda HR-V e:hev ค่ะ ปี 2022 โฉมเดียวกับป้ายแดงเลยนะคะ และไมล์เพียงแค่ 90,000 วันนี้เทียคาจัดให้ 689,000 บาท ผ่อนเพียง 11,000 บาท เรามีโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาท สามารถรับชมรถจริงได้ที่เทียคาเสรีไทยหรือทักออนไลน์มาได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ